ซินแสดังผ่าดวงสมปอง ชะตากรรมสุดลำบาก สุดท้ายกลับไปห่มผ้าเหลือง เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าเส้นทางชีวิตของนายสมปองนครไธสง หรือทิดสมปอง ในวัย 44 ปี อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง ที่ได้พลิกผันสู่เส้นทางนักธุรกิจและเส้นทางบันเทิง ตามที่วาดหวังเอาไว้ว่าอาจรุ่งโรจน์ในปี 65 แต่อย่าหลงทาง เพราะวงการนี้ไม่ใช่เส้นทางชีวิต ไม่ใช่พ่อค้า ไม่มีธุรกิจในตัวตน ไม่มีความเป็นศิลปินดารา และไม่ควรใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง หลังจากนี้ต่อไปจะเป็นมรสุมหนักอย่างต่อเนื่องที่เป็นอุปสรรค สุดท้ายชีวิตอาจจะต้องหวนกลับไปเป็นนักบวชเช่นเดิม หากไม่คิดกลับไปบวช ชีวิตอาจเปลี่ยนไป ตกชะตากรรมลำบาก ทั้งนี้อดีตพระมหาสมปอง ตกชะตากรรมรอบปีปะทะในรอบปี 2563 และ 2564 ที่ผ่านมา เป็นมรสุมชีวิต ตกดวงชะตาสลับปีปะทะขัดแย้งสับสนไม่สมหวัง วุ่นวาย เป็นศัตรู กลายเป็นเรื่องนินทาว่าร้าย ทำดีกลับเป็นร้ายตอบกลับ สร้างความไม่เข้าใจ เป็นมรสุมชีวิต ถึงแม้จะอยู่ในสมณเพศ ที่ผ่านมาถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ไม่ดี ที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงปัญหา เหมือนกับเป็นช่วงของชีวิตที่โรมรัน สาดซัดไม่สมหวัง ไม่หวังดีในการกระทำ ทิดสมปองในดวงชะตา มีความเป็นพระอยู่ในตัวตน มีอนาคตที่ดี ที่คู่ควรอยู่กับศาสนา ให้ความรู้แก่คนทุกข์ยาก ถึงแม้ช่วงจังหวะปีที่ผ่านมาเป็นช่วงดวงตก แต่ก็เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่เส้นทางศาสนานั้นอยู่ในกายใจ ที่จะทำให้คนที่มีความทุกข์ได้เห็นธรรมจากคำสั่งสอนของท่าน และท่านก็จะได้มีสมณศักดิ์ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในเส้นทางชีวิตของการเป็นนักบวช คือต้องเป็นพระตลอดชีวิต ซินแสเข่งกล่าว ส่วนทิดไพวันนั้น ดวงชะตาไม่ดีต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปี 2565 ไม่มีดวงชะตาให้ประสบความสำเร็จในชีวิตและการงาน มีดวงขัดแย้งความอึดอัดไม่สบายใจ ดวงเจ้าชะตาเป็นคนดื้อรั้น อยากรู้อยากเห็น มีวาทศิลป์ที่ดี กล้าพูดกล้าทำ แต่ให้ระวังเรื่องคำพูดที่ก้าวร้าว และไม่มีดวงที่จะกลับมาห่มผ้าเหลืองอีก โดยเหมาะกับเรื่องความสวยความงาม แต่ให้ระมัดระวังการใช้วาทะที่ก้าวร้าว และอารมณ์ที่แปรปรวน ซึ่งจะมีผลกระทบกับธุรกิจการงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com